กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องคำเด้อพี่น้องไอ้พอพรคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้วจ้ามื้อสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ยที่บ้านข้าวนี่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดใหม่ปู่เพิ่นเฮ็ดบ่อนนั่งใหม่เป็นอะไรพี่น้อง โอเคอยู่บ่เรื่องอะไรเฮ้อ อวยได้อยู่บ่ <laughs> พี่น้องเอ้ยอเล็กมาเถิด <laughs> พี่น้องเอ้ยเพิ่นเพิ่นคาดหน้าแบบบ่ได้ย่างน้ำโหลดพี่น้องเอ้ย จักส่งได้ของเพิ่นเฮาก็บ่ฮู้เนาะ คาดหน้าแบบบ่ย่างเลย คันคาดดำน่ะพอไหวนะปะลุง เป็นที่แบบบ่ย่างน้ำเลยน้ำโหลดกันเลย โอ้ยโอ้ย ฮิว พออยากห้องอยากหายเลยเด้อแนมมึงนี่ก็ได้ จักสิว่าแนวใดมันใกล้คำว่าอยากครัวแล้วเด้อ ขึ้นข้างหน้าปิ่นท้องอ่างล่างซะเด้อเด้อบ่นั่งนะกะ เอาเอา มันสิรอดอยู่บ่พี่น้อง เปิงทรง เมื่อเหนือท้องฟ้าแบบว่าครึมๆพี่น้องเอ้ยจากลมจากฝนเนาะตอนแรงๆมานี่ก็มาครึมเก่าอีกเลยพี่น้องเอ้ยขวบเก่าอีกเลย ลมพ้นมาอีกเลยพี่น้องเอ้ยกล้องน้องคำกับ ลายหูลายตาขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ พี่น้องตอนนี้เพิ่นก็ ขาดหน้าพี่น้องเอ้ย ยังเหลือซองไห้ยังเหลือบ่หลายแล้วจังไสสิแล้วยามตอนแรงอยู่เลยเนาะ เป็นอะไรม่วนอยู่บ่ <laughs> ม่วนหรือเมื่อย <laughs> ม่วนหรือเมื่อยพุ่นนะ ม่วนหรือเมื่อยกว่าเก่าอยู่บ่ พี่น้องเอ้ย คักอยู่บ่
ไปพี่น้อง
<laughs>
เจ้าโพด
แม่ไม่อยากเจ้าโพดเฮาก็ว่าอยู่
อยู่ในเฮ็ดไม้อยู่มันจ่อ
โอ้
มันใกล้โพด
เออ
มันง่ายขึ้น
แม่นอยู่
มันทดสอบ
วิธีเพิ่นนั่งพี่น้องเอ้ย ตีนมันน้อยไปจังเนาะ แม่ไม่อยากเจ้าโพดเฮาก็ว่า
หมดเมื่อยกันแล้วเติบ
เออ
มวนย่าง
แม่น โพูน จักสิรอดหรือบ่รอดพี่น้องเอ้ยเบิ่งก้นนั่นกับพี่น้องเอ้ยคนมันคนอ้วนแน่เนาะ จักสิเป็นอะไรน้ำเพิ่นปู่เพิ่นคาดหน้าให้พี่น้องเอ้ย ซอยกันน้ำใจเล็กน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะน้ำใจที่ว่า ก็ขอบคุญขอบคุณเพิ่นเอาเพิ่นมาคาดหน้าซอย พอไอคิวเพิ่นก็บ่สบายแบบสินะพี่น้องเอ้ย มีหยังก็ซอยเหลือกัน เป็นอะไรปู่ เพิ่นแต่สิบ่รอดแต่เสียงรถไถก็อาเอออาอยู่ ไปลงคือเก่าล่ะติเนาะ เออแม่น ตอนนี้กำลังหว่านข้าวพี่น้องเอ้ย กำลังหว่านข้าวตอนนี้ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยมาได้เด้อพี่น้องเด้อ หว่านข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องมาหว่านข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> คิวเอ้ยหว่านข้าวน้ำแม่เด้อคิว คิวอย่านอนเว้นเลยเด้อคิวเอ้ยมาหว่านข้าวน้ำแม่เด้อ
กับบ่มักเด้อ มักแนวใดเฮ็ดเอาเลย
เขาหว่านแล้ว
เฮ็ดเอาเลย
อะไรแน่ยังบ่ได้หว่านบ่
คักเนาะโอ้ยจุดบังไฟเด้คือสิคักเดินแปดนั่นน่ะ บังไฟตกกันล้าน เก็บบังไฟ ที่เห็นแต่เขายังน้อย โอ้แน่นั่นไหน เป็นเป็นแน่นั่นไหน ย้อนยุค <laughs> จื้อเบิดอ่ะ ไล่ตั้งแต่แมงมันตั้งแต่สี่ขวบมันยังจื้อ
โอ้
จื้อแน่จื้อเด้
เออ ขึ้นพ้นมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
สี่ขวบห้าขวบมันจักว่า
ว้า
จำความได้
แม่น
ขยายมาจังหน่อยวะเออแม่นแหละ
อ่า
โอเคอยู่ว้าโทให้หนา <laughs> เออให้บักใหญ่
หายบักใหญ่เนาะ ดำเนี่ยให้ละเมื่อละให้เนี่ยดำนะ
อ้าโอ้ย
คาดแห่งกว้าง
อุ้ย ให้นี่ คันบ่ได้สิบ
ตั้งบักตูบดีกว่า ตั้งบักตูบดีกว่า
ฮะ
ยังไทยนี่
ยังให้นี่แต่ข่าวแล้วก็แล้ว
คุยแล้วแล้วบ่
แล้วแล้ว
ให้นี่ก็คุยแล้วแล้วบ่
แล้วเรียบร้อยไปไปบ้านข่าวบ้านนี้ บ้านข่าวต่อพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเบิ่งรถเป็นยังพี่น้องเอ้ย พี่น้อง รถเป็นยังนะ รถปีน รถเป็นยังนั่น รถโบก
โอ้
รถคา
รถไถก่อนไถก่อนสั้นเลยจะเด็ด
รถตกคุ้ม คุ้มปวก
ลองสุดท้าย โอ้ยแล้วลบจื้อลงคุ้มบ่
เมาแล้วผู้ขับเมารถ รับใน สงสัยรับใน
สลัก
ผู้
บ่ได้ก็
มันไปลากขึ้นรถแล้ว
แม่นแม่น
ขึ้นแล้วบัด
ดึงตีนหนึ่งครับ
เรียบร้อย
ดึงตีนได้แล้ว
ใครแต่รถไทยมันเบาลุน
ตัวอย่างมันเลิกมันเลิก เออพอ เราวิทย์
เรียบร้อยขึ้นเรียบร้อยเนาะ รถปีน รับในบ่ ซุปเปอร์รับใน ลงคลอง รถแสลกลงคลอง
มีแนวแต่ง
ละเมอกินฮอดผู้สาวจัก
อ๋อว่าสิ
กินฮอดเมียบ่
จอดกันครับ
เรากินฮอดเมียเราจักเรารับใน <laughs> ละเมอบ่ เราละเมอเพ้อฝัน ใจลอยอยู่
น้อยจังน้อย อ่าแต่ว่าไปได้นะ เรียกน้อย เด้อเด้อเด้อตีนี้ขอขอ ครับ
ไปเลยไปเลย
ว่าแล้วเว้ยเวลาสิเลี้ยวนี่ที่เอ็นโตจังน้อยให้มันหลีกเขามันนี่คนจังว่านี่กลับเลี้ยวเอ็นโตจังน้อยเวลาเลี้ยว
กลับจะได้บริการกลับมาในบริ
เลี้ยวทางนี้ก็กลับทางนี้เลี้ยวว่าหมดกลับทางนั้นคอยไปจังหวัดเอาไป ไปไปตามไปทางขาดไปไปคอยไป บ่แล้วจะไปใช้เลขนะมันเลข
<laughs> น้องน้ำพ้นสีขาวพี่น้อง
เดินปุ๊บ เดินไปในโลกเพื่อน เวลาเรียกวิ่งไปเรียกเออ เวลาวิ่งไปเรียกขึ้นได้ขึ้น
เร่งเลย เร่งสุดเลยเลยไป
เอาจะเพิ่งเรียกมา
จำไม่ได้เลย
เรียก เรียกเองพอดี
เป็นอะไร <laughs>
สบาย
แข่งเรื่องถูก
ม่วนอยู่บ่
ไปหูน้ำแน่ ไปหูน้ำเด้อ บ่ต้องซูมบ่ต้องซูมก็ได้
สิรอดอยู่บ่พี่น้อง สิรอดอยู่บ่เรื่องอะไรเนาะ
สบายจังเลย สบายเลยพี่น้อง
สบายอีหลีพี่น้องพุ่นนะ
ใช้ท่ากับบ่เมื่อย
บ่ให้นั่งซื่อๆเด้อ คมลงไวๆ นั่งน้ำพ้นคาดหน้าพี่น้องเอ้ย สิเป็นรุ่นอะไรได้เลยหยกนี่นะพี่น้องสิได้กินข้าวอยู่บ่เด้เนาะเรื่องอะไรเนาะ มือสุดท้ายพี่น้องเอ้ยรถแถมรถกระล่มอีกพี่น้อง เอ้ยไป
ถ้ารับไปนั้นแล้วลงทุนไปซื้อได้ค่ะ
นั่งลงเด้อยุ่มลงอย่านั่งซื่อๆเด้อ
อะไรอยู่ไป อะไรอยู่ไป